เคยรู้สึกไหมครับว่าเรากำลังยืนอยู่กลางป่าทึบที่ไม่คุ้นเคย รอบตัวมีแต่เสียงกระซิบ เสียงลม เสียงใบไม้ไหว แต่เรากลับไม่รู้เลยว่าทิศไหนคือทิศที่ถูกต้อง จะเดินไปทางไหนถึงจะเจอแหล่งน้ำ เจอแสงสว่าง หรือเจอทางออก ความรู้สึกนั้นไม่ต่างอะไรกับการที่เราคิดจะเริ่มต้นลงทุนครั้งแรกเลย โลกของการเงินเต็มไปด้วยศัพท์แสง ตัวเลขยุบยับ กราฟที่วิ่งขึ้นลงเหมือนคลื่นในทะเล มันช่างน่าหวั่นเกรง จนหลายครั้งเราเลือกที่จะยืนนิ่ง ๆ อยู่กับที่ ดีกว่าจะก้าวเดินไปแล้วหลงทาง เราได้ยินเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ เหมือนเสียงนกที่ร้องเพลงอยู่ไกล ๆ แต่เรามองไม่เห็นตัวตนของมันทำได้แค่แหงนหน้ามองยอดไม้สูง แล้วถอนหายใจว่า โลกใบนั้นคงไม่ใช่สำหรับเรา แต่ถ้าผมจะบอกว่าในป่าทึบแห่งนั้นมีแผนที่ซ่อนอยู่ล่ะครับ แผนที่ที่ไม่ได้เขียนด้วยหมึกลึกลับอะไรเลย มันถูกเขียนด้วยภาษาที่เรียบง่ายที่สุดในโลก ภาษาของตัวเลข แผนที่ที่ว่านั้นมีชื่อเรียกว่า งบการเงิน หลายคนพอได้ยินคำนี้ก็อาจจะเบือนหน้าหนีแล้ว มันดูยาก ดูซับซ้อน เป็นเรื่องของนักบัญชี ไม่ใช่เรื่องของเรา แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ งบการเงินไม่ใช่ตำราคณิตศาสตร์ชั้นสูง มันคือบันทึกเรื่องเล่าของบริษัทหนึ่งหนึ่ง คือไดอารี่ที่จดบันทึกทุกย่างก้าว ทุกการตัดสินใจ ทุกความฝัน และทุกบาดแผลของพวกเขา การเรียนรู้ที่จะอ่านมันก็เหมือนการเรียนรู้ที่จะฟังเรื่องเล่าของใครสักคนอย่างตั้งใจ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน และกำลังจะเดินไปทางไหน เรื่องเล่านี้มี3องค์สำคัญที่จะทำให้เราเห็นภาพชีวิตของบริษัทได้ชัดเจน ราวกับตาเห็น องค์แรกคืองบดุล นี่คือภาพถ่ายนิ่งๆหนึ่งใบ เป็นภาพที่บอกว่า ณ วินาทีนี้บริษัทมีหน้าตาเป็นอย่างไร มันคือภาพสะท้อนตัวตนของเขา มันบอกเราว่าเขามีทรัพย์สินอะไรบ้าง สินทรัพย์เขาเป็นหนี้ใครอยู่ เท่าไหร่ หนี้สิน และสุดท้ายแล้ว อะไรคือส่วนที่เป็นของเขาจริงๆ ส่วนของผู้ถือหุ้น การอ่านงบดุลก็เหมือนการมองใครสักคนแล้วเห็นลึกลงไปถึงแก่นของเขา ว่ารากฐานของเขามั่นคงแค่ไหน เขาสร้างตัวตนขึ้นมาจากอิฐที่แข็งแรง หรือสร้างขึ้นมาจากทรายที่พร้อมจะพังทลายได้ทุกเมื่อ องค์ที่สองคืองบกำไรขาดทุน ถ้าเมื่อกี้คือภาพนิ่ง นี่ก็คือภาพยนตร์สั้นๆหนึ่งเรื่องที่เล่าเหตุการณ์ตลอดทั้งปีที่ผ่านมา มันคือเรื่องราวของการลงมือทำ หนังเรื่องนี้จะโชว์ให้เราเห็นว่าบริษัทหาเงินเข้ามาได้อย่างไร รายได้ และต้องจ่ายอะไรออกไปบ้าง เพื่อให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไป ค่าใช้จ่าย และฉากสุดท้ายของหนังก็จะเฉลยว่าเรื่องราวในปีนี้จบลงแบบสุขนาฏกรรม กำไร หรือโศกนาฏกรรม ขาดทุน การอ่านงบกำไรขาดทุนจึงเหมือนกับการนั่งฟังเรื่องราวการผจญภัยของใครสักคนในปีที่ผ่านมา เขาได้เรียนรู้อะไร เติบโตขึ้นแค่ไหน หรือว่าเขาต้องเจ็บปวดกับบาดแผลอะไรมาบ้าง และองค์สุดท้ายที่สำคัญที่สุดคืองบกระแสเงินสด นี่คือลมหายใจของบริษัทครับ มันคือเรื่องเล่าที่จริงแท้ที่สุด เพราะมันติดตามสิ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือเงินสด เงินสดมาจากไหน และเงินสดไหลไปที่ไหน บริษัทที่ดูดีในหนังอาจจะมีเบื้องหลังที่น่าเศร้าก็ได้ เขามีกำไรในกระดาษ แต่ไม่มีเงินสดในมือ ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ดูแข็งแรง แต่ข้างในกลับชีพจรแผ่วเบา พร้อมจะล้มลงได้ทุกเมื่อ ลมหายใจที่สม่ำเสมอ คือสัญญาณของชีวิตที่แท้จริง การอ่านงบการเงินจึงไม่ใช่การบวกลบคูณหารตัวเลขครับ แต่มันคือศิลปะของการปะติดปะต่อเรื่องราว คือการมองผ่านตัวเลขเพื่อเข้าไปสัมผัสพลังงานของบริษัทนั้นๆ มันคือการฝึกสมาธิของเราให้จดจ่อ คือการฝึกมองสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้มันเป็น และที่น่ามหัศจรรย์ก็คือ เมื่อเราฝึกฝนที่จะอ่านเรื่องราวของคนอื่นได้ชัดเจนขึ้น เราก็จะเริ่มหันกลับมาอ่านเรื่องราวของตัวเองได้ชัดขึ้นเช่นกัน งบดุลชีวิตของเราเป็นอย่างไร สินทรัพย์ของเราคืออะไร ความรู้ สุขภาพ กัลยาณมิตร แล้วหนี้สินของเราล่ะ นิสัยที่ไม่ดี ความกลัวที่ฉุดรั้ง งบกำไรขาดทุนในแต่ละปีของเราเป็นอย่างไร เราสร้างความสุข สร้างคุณค่าให้ตัวเองและคนรอบข้างกำไร หรือเราปล่อยให้เวลาและพลังงานรั่วไหลไปกับเรื่องไร้สาระขาดทุน และที่สำคัญกระแสเงินสดหรือลมหายใจของเราเป็นอย่างไร เราเติมพลังให้ตัวเองด้วยอะไร และเราใช้พลังชีวิตไปกับเรื่องไหน การลงทุนที่แท้จริงไม่ใช่การโยนเงินเข้าไปในตลาดแล้วภาวนา แต่คือการส่งมอบพลังงานของเราไปกับบริษัทที่เราเชื่อมั่น เชื่อในเรื่องเล่าของเขา เชื่อในลมหายใจของเขา และเชื่อในอนาคตที่เขากำลังจะสร้าง มันคือการเปลี่ยนจากผู้เฝ้ามองที่หวาดกลัวในป่าทึบ มาเป็นนักเดินทางผู้ถือแผนที่ไว้ในมือ เราอาจจะยังไม่รู้ทุกเส้นทาง แต่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าจะเริ่มต้นก้าวแรกไปในทิศทางไหน คำถามสุดท้ายที่อยากทิ้งไว้ให้ทุกคนได้กลับไปขบคิดก็คือ ถ้าชีวิตของคุณคือบริษัท งบการเงินที่ผ่านมากำลังเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวคุณอยู่ และในหน้าถัดไปคุณอยากจะเขียนเรื่องราวบทใหม่อย่างไร